ถึงเวลาแล้วนะครับที่หลายๆคนรอคอยวันนี้เราจะมารีวิวงานแต่งงานแบบคริสต์ ในงานนี้เขาทำอะไรกันบ้างสิ่งที่ทำแต่ละอย่างนั้นมีความหมายอะไรบ้างวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันที่คริสตจักรสืบสัมพันธวงศ์เราจะได้มาดูของจริงในงานจริงด้วยกันเลยครับ พบกับรีวิวไบเบิ้ล X คลิปเดียวรู้เรื่องงานแต่งงานแบบคริสต์ ไปดูด้วยกันเลยครับ
CGN THAI.
แล้ววันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณคุณหมอก๊อฟนะครับนายแพทย์กฤตินกิติพิบูลครับและก็เจ้าสาวนะครับคุณจ๋าดุษฎีศิลวัฒน์วินยูครับที่ได้อนุญาตให้พวกเราเนี่ยได้ถ่ายทำจากพิธีสมรสจริงๆของคริสเตียนเลยนะครับแล้วก็สถานที่ที่เรามาวันนี้นะครับคริสตจักรสืบสัมพันธวงศ์ครับก็เป็นคริสตจักรเก่าแก่ที่ดูโอ่อ่าสวยงามนะครับมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็เข้ามานะก็รู้สึกถึงภาพสะท้อนของความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของมนุษย์และก็ในวันอาทิตย์ครับเราก็ใช้สถานที่นี้จริงๆด้วยในการประชุมนมัสการนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นและก็ความหมายของพิธีสมรสด้วยกันนะครับ องค์ประกอบประการที่1เลยเมื่อพี่น้องเข้าไปสู่งานแต่งงานของคริสเตียนไทยนะครับเราก็จะเห็นว่าลำดับหนึ่งเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของการอธิษฐานเปิดการประชุมนะครับหรืออธิษฐานเปิดพิธีซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกว่าเราเชิญให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของพิธีนี้พระองค์ไม่ได้เป็นแขกในพิธีนี้นะครับพระองค์คือผู้ที่ควบคุมพิธีนี้แล้วก็เป็นเจ้าของพิธีนี้โดยที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าพระองค์และปฏิญาณต่อพระองค์ครับหลังจากนั้นจะมีการจุดเทียนเอกครับซึ่งเทียนเอกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเจ้าสถิตอยู่ในพิธีนี้เราทราบกันว่าในปฐมกาลนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเริ่มเนรมิตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าจงเกิดความสว่างแล้วความสว่างก็เกิดขึ้นดังนั้นความสว่างแรกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในพิธีนี้ครับโดยมักจะนิยมให้ผู้ที่จุดเทียนเอกเนี่ยคือศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีหรือบางครั้งอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนับถือก็ได้เมื่อจุดเทียนเอกเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการจุดเทียนประดับครับโดยที่ผู้ที่จุดเทียนประดับเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมักจะเป็นคนที่สนิทสนมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับตอนที่เขาเดินนำเทียนประดับเข้ามาเนี่ยเทียนทั้งคู่นี้ยังไม่ได้รับการจุดฮะเพราะว่าเทียนประดับเนี่ยจะเข้าไปรับแสงจากเทียนเอกครับแสงจากเทียนเอกที่เขารับมาเนี่ยก็จะเป็นภาพสะท้อนของการที่ มนุษย์เราเนี่ยรับชีวิตจากพระเจ้าครับเทียนประดับเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์โดยเฉพาะยิ่งมนุษย์ทั้งหลายที่มาร่วมงานพิธีสมรสนี้นะครับลำดับต่อมานะครับก็คือการเชิญพระวจนะของพระเจ้าซึ่งก็คือการอ่านพระคัมภีร์จากตอนใดตอนหนึ่งในพระคัมภีร์นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็มักจะเชิญอาจารย์ศาสนาจารย์ศิษยาภิบาลหรือผู้ใหญ่ในชีวิตของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่นับถือนะฮะเป็นผู้ที่เปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่านข้อความที่อ่านเนี่ยมักจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับความรักหรือข้อความที่เกี่ยวกับการสร้างครอบครัวยกตัวอย่างเช่นฮีบรูบทที่13ครับที่บอกกับเราว่าจงให้เตียงสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงหรือข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความรักและการสร้างครอบครัวครับ หลังจากนั้นนะครับก็มักจะเป็นเรื่องของการที่จะเชิญขบวนผู้ที่มีส่วนร่วมในพิธีนะครับพิธีกรเนี่ยก็จะประกาศว่าคนที่เดินเข้ามาเนี่ยคือใครครับคนกลุ่มแรกเลยที่เข้ามาในพิธีนะฮะของคริสเตียนไทยนะฮะก็มักจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองที่ผมต้องเน้นย้ำว่าคริสเตียนไทยเนี่ยเพราะบางครั้งพี่น้องไปดูงานแต่งงานของคริสเตียนในประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินเข้ามาในงานแต่ท่านอาจจะนั่งรออยู่ในงานเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของทางเลือกนะฮะเป็น option ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ตายตัวแล้วแต่ว่าใครจะออกแบบพิธีแต่งงานมาอย่างไรเพื่อสื่อสารสิ่งใดในพิธีแต่งงานของเรานั่นเองครับ กลุ่มคนต่อมาก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวครับที่จะเข้ามาสู่พิธีซึ่งเพื่อนเจ้าบ่าวก็เป็นคนที่เจ้าบ่าวเลือกที่จะให้มายืนเป็นเพื่อนและจะช่วยกันในเรื่องของการประกอบพิธีในส่วนต่อมาด้วยนะครับกลุ่มต่อมาที่เดินเข้ามาครับก็คือเพื่อนเจ้าสาวครับก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นกลุ่มคนที่เจ้าสาวก็ให้เกียรติในการที่จะบอกว่าเขาเป็นคนที่สนิทใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะมีส่วนร่วมในพิธีการหลังจากนั้นลำดับต่อมานะครับคนที่อยู่ในขบวนก็คือคนที่ถือแหวนแล้วก็คนที่จะโปรยดอกไม้คนที่จะถือแหวนเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กก็ได้แต่ถ้ามีเด็กอยู่ก็น่ารักดีเขาก็จึงนิยมนะฮะอันนี้ไม่ใช่กฎเกณฑ์แต่ว่าเป็นความนิยมที่จะให้เด็กผู้ชายเนี่ยถือแหวนเข้ามานะครับแหวนเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนการที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีชีวิตคู่แล้วก็ถือว่าเป็นแหวนแต่งงานนะครับผมนะฮะอันที่จริงแล้วคำถามก็คือว่าต้องเป็นแหวนไหม นี่เป็นความนิยมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะเป็นสิ่งอื่นได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้สากลเขานิยมกันว่าถ้าใส่แหวนก็จะรู้ว่ามีคู่ครองแล้วประมาณนั้นนั่นเองฮะหลังจากที่เด็กถือแหวนเดินเข้ามาแล้วก็มอบแหวนนี้ให้กับเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อจะถือไว้หลังจากเด็กถือแหวนเดินเข้ามาแล้วเด็กกลุ่มต่อมาสำคัญมากครับอาจจะเป็นคนเดียวหรือมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ก็คือเด็กโปรยดอกไม้ก็มักจะให้เป็นเด็กผู้หญิงนะครับการที่มีเด็กโปรยดอกไม้เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้คนในงานเนี่ยเริ่มจะรู้ทันทีว่าลำดับต่อไปจะเป็นเจ้าสาวแล้ว ลำดับต่อมานะครับก็คือบุคคลที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือเจ้าสาวจะเดินเข้ามาสู่พิธีแล้วครับในความนิยมของพิธีสากลนะครับเขาจะให้คุณพ่อหรือผู้ปกครองของเจ้าสาวนะครับเป็นผู้ที่นำเจ้าสาวเข้ามาในคลิปที่เราเห็นในรีวิวนี้นะครับก็จะเป็นคุณแม่เดินนำเจ้าสาวเข้ามาในพิธีครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาถึงบริเวณหน้าเวทีที่จะประกอบพิธีแล้วนะครับก็จะมีการส่งมอบเจ้าสาวนะครับให้กับเจ้าบ่าวฮะเจ้าบ่าวก็จะเดินมานะครับแล้วก็รับตัวเจ้าสาวจากผู้ปกครองของเจ้าสาวหลังจากนั้นเนี่ยฮะก็จะมีการร้องเพลงมักจะเป็นการร้องเพลงจิตใจเบิกบานในวันแต่งงาน
ใจเบิกบานในวันแต่งงานพระคริสต์ประทานผู้พระพรมา เราทรงนำพา ให้งานวันนี้ซาบซึ้งเปรมปรี ยินดีทั่วกัน
เพลงที่เราร้องนะครับไม่ใช่บทสวดนะครับเป็นเพลงที่สื่อความหมายของชีวิตคู่แล้วก็สิ่งที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวตั้งใจจะร่วมกันกระทำเพื่อจะประกาศการเป็นสามีภรรยานะครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยมาร่วมงานแต่งงานเลยหรือยังไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วมาร่วมงานแต่งงานคริสเตียนนะครับร้องเพลงนี้ได้นะครับแล้วอยากจะให้ร้องดังๆด้วยแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าตามไม่ทันเพราะว่ามันจะร้องทำนองเดียวกันหลายๆรอบฮะเราก็จะเริ่มชินแล้วฮะแล้วเราก็จะสามารถร้องตามได้เป็นทั้งการอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวและเป็นการที่เราเข้าใจความหมายของพิธีนี้ผ่านทางบทเพลงนี้ไปด้วยกันครับ การกล่าวคำปฏิญาณนะครับก็มีกันหลายรูปแบบด้วยเช่นกันนะครับอาจจะเป็นการที่ศาสนาจารย์เองหรือผู้ประกอบพิธีเองเนี่ยเป็นผู้กล่าวคำปฏิญาณทั้งหมดเลยแล้วก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยกล่าวคำว่าข้าพเจ้ายินดีปฏิญาณเช่นนั้นข้าพเจ้ายินดีปฏิญาณเช่นนั้นหรือในบางพิธีเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวท่องคำปฏิญาณมาเลยครับแล้วสามารถที่จะบอกทั้งหมดเนี่ยได้ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ
ก็สัญญาว่าผมจะเป็นคนที่น่ารักดูแลจ๋าอย่างสุดหัวใจแล้วก็รักจ๋าอย่างสุดหัวใจไปจนสุดลมหายใจครับ
เราสัญญาว่าแม้ว่าข้างหน้าไม่ว่าจะง่ายหรือยากเราก็จะแบ่งปันความสุขรอยยิ้มความหวังแล้วก็เราสัญญาว่า เราจะเป็นภรรยาที่ดีให้น้อง แล้วก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้น้องเป็นภรรยาที่ดีให้น้องอย่างที่เขาเป็นให้เราค่ะ
หลังจากที่ได้กล่าวคำปฏิญาณต่อกันและกันแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของการที่จะมีของที่ระลึกให้กับกันและกันนั่นคือแหวนสมรสครับ แหวนสมรสเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของคำปฏิญาณที่เขามีต่อกันและกันนะครับว่าเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างไรนั้นเมื่อเห็นแหวนครั้งต่อไปก็จะรู้ว่าเรามีคำปฏิญาณที่เรามอบไว้ให้แก่ใครคนหนึ่งแล้วนะฮะเป็นตัวแทนของคำปฏิญาณของเรานั่นเองฮะคำถามต่อมาก็คือว่าแหวนที่ใช้ในพิธีสมรสนั้นจะต้องเป็นแหวนทองคำเท่านั้นหรือไม่นะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ก็ไม่เคยบังคับว่าจะต้องเป็นแหวนที่ทำจากทองคำเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามก็นิยมที่จะใช้ทองคำเพราะว่า ทองคำเนี่ยเป็นโลหะที่แวววาวแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็คงทนไม่เป็นสนิมไม่สึกกร่อนนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่ชีวิตคู่ของเราก็จะคงทนคำปฏิญาณของเราก็จะคงทนเช่นนั้นไม่สึกกร่อนไม่เปลี่ยนสภาพไปตามสภาพแวดล้อมแต่ยังคงสภาพเดิมไว้ถาวรตลอดไปลำดับต่อมานะครับการเทศนาหรือว่าการให้โอวาทเพื่อเขาจะได้มีหลักการในการดำเนินชีวิตจากพระคริสตธรรมคัมภีร์โดยปกติแล้วเนี่ยก็มักจะมีการมอบหมายให้กับผู้ที่เป็นศาสนาจารย์หรือผู้ที่สอนพระคัมภีร์แต่สำหรับงานนี้นะครับผมเป็นคนที่จัดการเองด้วยเช่นกันคือผู้ประกอบพิธีกล่าวคำให้โอวาทด้วยและลำดับสุดท้ายนะครับก็งานนี้จะเลิกไม่ได้นะครับถ้าไม่มีส่วนนี้นะครับก็คือการที่จะประกาศการเป็นสามีภรรยานะให้ที่ประชุมเนี่ยรับรู้นะครับ
ท่านสุภาพชนที่เคารพและพี่น้องในพระคริสต์ครับบัดนี้เราได้ร่วมกันกระทำสิ่งที่เป็นการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าครบตามลำดับพิธีที่ได้กำหนดไว้แล้วข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่านายแพทย์กฤตินกิติพิบูลและคุณดุษฎีกิติพิบูลเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องทั้งตามกฎหมายบ้านเมืองและชอบธรรมตามบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระเจ้าได้ทรงผูกพันเขาทั้งสองไว้ด้วยกันแล้วก็อย่าให้ใครแยกเขาออกจากกันขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำทางชีวิตของท่านทั้งสองและขอให้เราได้ยืนขึ้นเพื่อจะร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวใหม่ของนายแพทย์กฤตินและคุณดุษฎีกิติพิบูลครับ
เป็นการกล่าวสรุปสุดท้ายนะครับว่าทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างและที่สุดแล้วเนี่ยผู้ประกอบพิธีก็จะประกาศให้ทั้งที่ประชุมรับทราบว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องทั้งตามกฎหมายบ้านเมืองและตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ให้ทุกคนได้ยืนขึ้นปรบมือต้อนรับพวกเขาแล้วก็แสดงความยินดีกับพวกเขาและเขาทั้งคู่เนี่ยก็จะเดินลงจากเวทีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการที่พวกเขาเนี่ยได้เดินเข้าไปสู่สังคมที่กำลังรอต้อนรับพวกเขาอยู่นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับชีวิตสมรสเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบแต่รวมไปถึงใบและก้านของกุหลาบด้วยแต่ไม่ว่าก้าวนั้นก้าวต่อไปเนี่ยคู่บ่าวสาวจะเหยียบไปที่กลีบกุหลาบหรือก้านของกุหลาบก็ตามความหมายของการสมรสนั้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เท้าของพวกเขาเหยียบไปแต่จะอยู่ที่มือของพวกเขาที่ยังกุมกันไว้แน่นไม่ว่าเท้าของเขาจะเหยียบกลีบหรือว่าก้านของกุหลาบก็ตาม นั่นคือความหมายของชีวิตสมรสที่แท้จริงครับ และสำหรับงานแต่งงานของคริสเตียนนะครับเราก็จะพบว่าเราทำตามสิ่งที่พระธรรมปฐมกาลบทที่1ได้บอกไว้ว่าพระเจ้าทรงให้ชายและหญิงเนี่ยเกิดมาเป็นคู่กันดังนั้นคริสเตียนก็ประกอบพิธีให้กับคู่สมรสที่เป็นชายและหญิงที่จะแต่งงานด้วยกันนั่นเองครับตามคำสอนในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1สำหรับผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับแต่สนใจงานแต่งงานแบบคริสเตียนนะครับคำถามที่จะต้องมาถามตัวเราเองในเวลานี้ครับก็คือว่าอะไรทำให้ท่านต้องการที่จะแต่งงานแบบคริสเตียนครับถ้าคำตอบก็คือว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงและท่านต้องการจะให้ชีวิตสมรสของท่านเนี่ยเป็นชีวิตสมรสที่พระเจ้าทรงเป็นพยานและพระเจ้าทรงอวยพรก็แสดงว่าท่านเองสนใจที่จะรู้จักเรื่องราวของพระเจ้าใช่ไหมครับผมก็อยากจะเชิญชวนเนี่ยท่านได้ไปคุยกับคริสตจักรใกล้บ้านหรือคริสเตียนที่ท่านรู้จักนะครับให้รู้จักกับพระเจ้าก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องพิธีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันในภายหลังได้เพราะพิธีสมรสแบบคริสเตียนก็คงจะต้องเป็นพิธีสมรสที่เหมาะสมกับคนที่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงและพระเจ้าทรงเป็นผู้อวยพรและควบคุมชีวิตสมรสของเราได้นั่นเองครับ และเมื่อชมคลิปดีๆแบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ออกไปเราอยากจะให้เรารีวิวไบเบิล X ที่ไหนกันอีกนะครับพิมพ์กันมานะครับแนะนำกันมานะครับและเราจะทำรีวิวไบเบิ้ล X มาให้ได้รับชมกันอีกครับพบกับผมเอกชาติชายในรีวิวไบเบิ้ล X ใน EP หน้าครับ